สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ แม่ค้ามารีวิวช่วงดึกๆนะคะ คันนี้เป็นพ่วงข้างขายของนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปขายเลยนะคะ เรามาดู รอบๆนะคะ คันนี้ข้างหลังนะคะ จะเป็นที่วางเตาแก๊สนะคะ ขนาด 15 กิโลนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ มี ที่เปิดปิดนะคะ เปิดปิดได้นะคะ ข้างหลัง ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าจะเป็นที่วางถังน้ำแข็งหรือลูกค้าจะวางอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนข้างๆนะคะ ข้างๆจะเป็นคันนี้จะเป็นล้อซี่ลวดนะคะ ได้โช้คไป2ตัวนะคะ ลูกค้า ส่วนข้างบนนะคะ แม่ค้าจะปูพื้นให้พรุ่งนี้นะคะ ปูพื้นให้พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ มุงหลังคาให้พรุ่งนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาในข้อความเลยนะคะ แม่ค้าให้สิทธิ์คนโอนมัดจำก่อนนะคะ ไม่รับจองปากเปล่านะคะ ลูกค้า แม่ค้าให้สิทธิ์คน มัดจำก่อนนะคะ ไม่ดราม่ากันเนาะ ซื้อขายช่วงนี้ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ แม่ค้าโดนแอบอ้างเยอะนะคะ ลูกค้า แม่ค้ามีบัญชีเดียวนะคะ เป็นบัญชีธนาคารกสิกรนะคะ ลูกค้า และใครไม่มั่นใจสามารถมาดูสินค้าได้นะคะ ที่บ้านโนนคำตำบลหนองแวงอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ แม่ค้าขายจริงส่งจริงนะคะ ดู รีวิวหน้าเฟซนะคะ ลูกค้าหรือสามารถวิดีโอคอลมาดูสินค้าได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะคะ วันนี้แม่ค้า ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ